ฮัลโหลอาจิต ครับพ่อว่ามา โทรมาได้ยังไงเนี่ยมานาบกับอาจารย์นากำลังทำผิดนะพวกเขาจะแยกกันไม่ได้ เราต้องทำให้พวกเขารู้ว่าเขาทำผิด ทำให้เร็วที่สุดว่ายังไงนะ แล้วเราทำไงดี พ่อจะไปที่โรงงานวันนี้ไปหาทั้งสองคน แกไปด้วยนะไปดูว่า เพื่อจะทำอะไรได้บ้างโอเคก็ได้พ่อ ผมจะรอ ไปคุยกับพวกเขากันพวกเขาจะได้เข้าใจ
พ่อ เข้ามาก่อนค่ะ เข้ามา
นี่มานาฟฉันจะไปหาพอดีเลยพ่อมาหานาย เขาอยู่ไหน ในห้องอาชนามาสิมา พ่อมานับมาแล้ว ฉันกับพ่ออยากจะคุยกับนาย แล้วก็เลย มาหานายที่นี่ ฉันไม่รู้นะว่า เราจะพูดได้หรือเปล่า แต่นี่แหละ ถึงเวลาที่ฉันต้องพูดแล้วเข้าใจไหม มานับฟังฉัน ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันผิดผิดมากๆฉันยอมรับว่าในชีวิตของนายนายมีสิทธิ์เลือกเองทุกอย่างนายมีสิทธิ์เลือก แต่ว่า เรามีคำถามที่จะถามนาย คำถามหนึ่ง อาจารย์นะ แกมีความสุขหรือเปล่าถ้าแต่งงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่มานาบอะฮะ นี่มานาบ แกจะให้ความรักกับชาราวนีได้ เหมือนที่ให้กับอาชนาหรือเปล่า อืมพอกันที พอแล้วเลิกใจบุญสุนทานได้แล้ว อาจิตก็บอกแล้วนี่ว่าแกสองคน กำลังเล่นกับชีวิตของตัวเองนะ แกจะมาทำลายชีวิตชราวนีและเจวานไปด้วยนะพ่อก็เลยมาที่นี่เพื่อมาหาสาธิต แล้วก็คุณดาเมศด้วย พ่อจะบอกให้พวกเขายกเลิกการแต่งงานนี้ซะไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นหรอกพ่อ อาชนะเธอเป็นคนฉลาดนะ แต่เธอแต่งงานแบบนี้เธอจะทำลายชีวิตตัวเองนะ
อาจิต ฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้ในที่ทำงาน
โอเคไปคุยกันข้างนอกก็ได้นะ อย่างที่บอกอาชนะสถานที่มันไม่สำคัญ เราอยากจะให้สายสัมพันธ์ของเธออยู่ต่อไปก็แค่นั้นเองมันไม่ทันแล้วอาทิตย์ มองตาพ่อแล้วก็พูดออกมาสิมานับ ผมว่าพ่อกลับไปก่อนเถอะ โอเค คงจะไม่ยอมใช่ไหม อาทิตย์ ไปเรียกเจวานมา ไปเรียกเขามาคุยกับพ่อ พ่อจะคุยกับเขาเอง โอเค
พ่อคะ สิ่งที่พ่อกับอาจิตต้องการ มันไม่มีทางเกิดขึ้น
แต่อาชนะ ตอนนี้ยังไม่สายนะเราได้ไปคุยกันเถอะ
ไม่อาจิต หนูจะมั่นพรุ่งนี้ พ่อคะ หนูตัดสินใจแล้วและไม่เปลี่ยนใจด้วย ถ้าหากว่าพ่อไม่สนับสนุนหนู หนูก็คงจะไม่มีกำลังใจ อาจิต เวลามันสอนให้เราลืมอดีตนะ เดินหน้าต่อ มันเป็นไปได้ที่การตัดสินใจของฉันในวันนี้ อาจจะดีสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้มันสายไปแล้วล่ะ มันดีกว่า ถ้าทุกคน จะสนับสนุนเราสองคน ไม่ใช่มาขัดเราแบบนี้ อาชนะอย่างน้อย
อันนี้ครับ
สีสวยดีนะ ดูดีมากเลย แต่ว่าฉันไม่เอาหรอก
นี่ดูอันนี้สิมันดีมากเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่เอาอันนี้หรอกนะ ไม่มีอะไรที่แบบ
อ๋อแล้วข้างบนนั่นล่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ชอบเลยนะ จะทำยังไงดี ทำไงดีเนี่ย
แม่คะ หนูไม่อยากได้อะไรหรอกนะคะ แม่เลือกอะไรก็ได้หมดทั้งนั้นแหละ
แล้วถ้าฉันอยากจะซื้อสิ่งที่เธอชอบล่ะ
แม่คะ คือหนู
แกไม่อยากจะซื้อสินะ งั้นฉันก็จะไม่กลับบ้าน
โอเค เออแม่ฟังนะคะ หนู หนูชอบสีม่วงนะ
สีนี้สวยดีนะ <laughs> ฉันชอบผืนนี้นะ
เออ เออขอโทษนะครับ สีนี้เรามีแค่ชิ้นเดียวแล้วก็มีคนซื้อไปแล้วด้วย
นี่สุโรชนา สุโรชนาสวัสดี
อ่าสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีแล้วเธอล่ะ
เออสบายดี ฉันมาซื้อสาลีให้อาชนาน่ะ ฉันชอบสีนี้มากเลย แต่ว่าเธอน่ะซื้อมันไปแล้วนี่นา
ใช่ อาชูชอบ สีนี้มากๆเลยล่ะค่ะ
ฉันรู้ ฉันเลยเลือกสีนี้ให้สะใภ้ฉันยังไงล่ะ อาชนาน่ะกลับไปอยู่บ้านเธอแล้ว แต่ว่าความทรงจำของอาชนาน่ะเราไม่เคยลืมเลย ฉันจำได้เสมอว่าอาชนาน่ะชอบอะไร ฉันก็เลยเลือกสีนี้ให้กับลูกสะใภ้ของฉันยังไงล่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเธอเอาสารีนี้ไปฉันจะซื้อตัวอื่น
ใช่ เอาแบบนั้นแหละ ฉันจะซื้อตัวนี้ ไม่ใช่เพื่อลูกสะใภ้ แต่เพื่อลูกสาวของฉัน เอาสิ่งนี้ให้กับอาชนาแทนฉันด้วยนะ ของขวัญวันแต่งงานน่ะ ฉันรู้ว่าอาชนาจะต้องชอบมันมากแน่ๆเลย
นี่
ขอร้องล่ะ นะ
นี่ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น กับอาชนาและมานาบด้วย
ฉันไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน แต่บอกลูกสาวฉันทีนะว่า ฉันยังไม่เคยลืมเธอเลยแม้แต่นิดเดียว
ฮัลโหล
หมอโกคาเลค่ะ
ค่ะ
นี่บัฟนาโจชินะคะ แม่ของวาชา
ค่ะ ว่ามาค่ะคุณบับนา
วาชาไปหาคุณใช่ไหมคะ คุณหมอคะ ที่จริงวาชานะไม่สบายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ เธออาเจียนไม่หยุดเลย เธอดูเหนื่อยง่ายมากเลยนะคะ ฉันห่วงวาชามากๆเลยค่ะ ฉันก็เลยคิดจะคุยกับคุณหมอหน่อย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะทำไมวาชา เธอถึงเป็นแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มันเป็นผลของยาคุมกำเนิดที่วาชากินค่ะ อีกไม่นานก็จะหมดฤทธิ์แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณแม่ โอเคนะคะ
โอ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะหมอ ขอบคุณนะคะ
โอเค
นี่วาชา ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมจะต้องเล่นกับสุขภาพของตัวเองด้วยล่ะ
แม่คะ มีอะไรเหรอ แม่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ยาคุมกำเนิดที่แกกิน มันน่ะส่งผลกับสุขภาพของแกนะรู้ไหม แกรู้ตัวไหมว่าแกทำผิดแค่ไหนนะฮะ พระเจ้านะ จะให้ความสุขกับแกนะ แล้วแกจะปฏิเสธทำไมกัน
แม่คะเราคุยเรื่องนี้กันแล้วไม่ใช่เหรอคะแม่
แม่รู้ว่าเราเนี่ยคุยกันแล้ว แต่วาชาบอกแม่มาสิ ทำไมถึงไม่ต้องการมีลูกล่ะ แกไม่ต้องทำงาน แล้วก็ยังไม่ให้โอกาสครอบครัวได้เลี้ยงหลานอีก ทำไมกันนะวาชา นี่วาชาบอกมา หรือว่า แก แกอยาก อยากมีอิสระแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
แม่ขอล่ะ หนูน่ะไม่อยากจะคุยเรื่องนี้จริงๆนะคะแม่ เพราะว่าแม่ไม่เข้าใจน่ะ หนูไม่ได้จะบอกว่าหนูน่ะไม่อยากมีลูกหรือว่าไม่อยากจะเป็นแม่คนนะที่หนูจะพูดก็คือหนูอยากจะมีลูกก็ต่อเมื่อหนูพร้อมแล้วเท่านั้นแม่เข้าใจหรือเปล่าคะทำไมแม่ไม่เข้าใจนะ
นี่วาชาถ้ารีรอแบบนี้ มันอาจจะสายเกินไปนะ แม่แม่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แม่
แม่ผิดมาตลอด วันนี้แม่ก็คงผิด แต่มันคือหน้าที่ที่ต้องอธิบาย ให้แกได้ฟัง แม่ไม่อยากคุยกับแกเรื่องนี้อีกนะ และแม่จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะวาชา ความสุขเนี่ยมันกำลังจากแกไป หวังว่าวันที่สายไป แกจะไม่โหยหาลูกทีหลังนะ หยุดก่อนค่ะ นี่ค่ะ พี่คะ วันนี้วันมั่นของฉันนะมานาฟ
ฉันรู้แล้ว เธอบอกอาจิตแล้วนี่
ฉันขออะไรหน่อยนะ ฉันอยากจะให้เธอ มาร่วมงานมั่นของฉัน ฉันตัดสินใจแล้วนะมานาฟ ฉันรู้ว่าถึงเวลา ฉันอาจจะใจสลาย ฉันอยากจะให้คนที่ ทำให้ฉันต้องแต่งงาน ไปร่วมงานกับฉันด้วย ไปยืนอยู่ข้างๆฉัน ไปสนับสนุนฉันนะ ฉันอยากจะรู้จังเลยมานาฟ เธอจะช่วยฉันได้ไหมล่ะมานาฟ มีแต่เธอเท่านั้นนะ การที่ฉันต้องแต่งงานกับ กับคนอื่นแบบนี้ ฉันยังทำใจไม่ได้เลยนะมานาฟ ไม่แน่นะ ฉันอาจจะทนไม่ได้ ฉันเลยอยากจะให้เธอ มาร่วมงานมั่นของฉัน เธอจะมาใช่ไหมมานาฟ นี่มันอะไรกัน
ฉันเนี่ย เอามาให้เธอ การเชิญงานแต่งงานของฉัน กับชลาวนี ฉันรู้ว่าเธอจะมา ฉันก็เลยเอามาให้ แล้วเธอก็ ต้องไปร่วมงาน งานแต่งของฉันด้วยนะ
ไม่มานาฟ ฉันร่วมงานเธอไม่ได้หรอก ฉันไม่กล้า ไม่กล้าเห็นเธอแต่งงานกับคนอื่นหรอกมานาฟ ฉันไปไม่ได้หรอกนะ ฉันต้อง ขอโทษด้วย
ฉันรู้ แต่เธอต้องไปร่วมงานของฉัน
ไม่มานาฟ
ไม่ใช่แค่เธอ ฉันต้องการคนสนับสนุน ฉันสัญญา ว่าฉันจะไปร่วมงานมั่นของเธอ แต่ว่าเธอก็ต้องสัญญากับฉัน ว่าเธอจะมาร่วมงานแต่งของฉัน กับชลาวดีด้วย ขอละ
ฉันจะไปนะมานาฟ
ไม่ไม่ยกเลิกประชุมพรุ่งนี้ทั้งหมดเลย อยากจะเห็นฉันตายหรือไงอ่ะ พี่สะใภ้ฉันกำลังจะมั่นแล้ว เมียฉันอยากกับฉันแน่ถ้าฉันไม่ไปร่วมงานน่ะนะ เลิกประชุมให้หมดเลยสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ด้วยนะโอเคบาย นี่มานับ มีอะไรหรือว่ามา ท่านครับเออ คุณเจวานกับอาชนาไม่อยู่ที่ออฟฟิศ แต่ว่าผมต้องการลาครึ่งวัน ผมก็เลยเอาใบลามาให้ท่านเซ็น ลาเพราะอะไรอ่ะ ท่านมานับฉันถามเพราะว่านายลาครึ่งวันไปสี่ครั้งแล้วนะเดือนนี้ ฉันรู้ว่านายไม่สบายก็เลยลางานนะ แต่ว่านายหายดีแล้วนี่ นายจะต้องหัดควบคุมตารางตัวเองหน่อยนะ ฉันกับซาชิตก็จะไม่อยู่ที่นี่นะ เราจะไปร่วมงานมั่นของอาชนา ท่านครับ ผมก็จะไปร่วมงานเหมือนกัน ฉันไม่เข้าใจท่าน ผมจะไปร่วมงานมั่นของอาชนาเหมือนกัน นี่มานับนายรู้ไหมว่าพูดอะไรออกมา มานับอาชนากำลังจะมั่นเพื่อจะเดินหน้าต่อและลืมนายแต่ว่านายจะไปงานนั้นอีกเหรอ มานับนายกับอาชนาไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ ผมรู้ครับ อาชนากับผมไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว แต่วันนี้ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เราอยากจะสนับสนุนกันและกันผมก็เลยจะลางานมานับ
ดาเมส มานับ ฉันรู้ทุกอย่าง ฉันเข้าใจ ถ้านายไปที่งาน แล้วอาชนาล่ะ ครอบครัวของเจวานก็จะไปที่งานด้วย นายต้องคิดถึงพวกเขาด้วยนะ เข้าใจใช่ไหม นายเข้าใจใช่ไหมมานับ
ผมเข้าใจครับ แต่ไม่แน่พวกคุณอาจจะไม่เข้าใจ ว่าถ้าผมไม่ไปร่วมงาน อาชนาก็อาจจะไม่ยอมมั่นก็ได้ พวกคุณไม่เข้าใจหรอกว่า มันยากแค่ไหนที่ผมต้องทนเห็นอาชนามั่นกับคนอื่น แต่ว่างานนี้ยังไงผมก็ต้องไปครับท่าน ผมต้องไป เพื่ออาชนา ขอบคุณครับ
แต่ลูก ทำไมจะต้องไปด้วย
ผมไม่มีทางเลือกหรอกแม่ ผมอธิบายให้เข้าใจไม่ได้หรอก แต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ คือผมต้องไป นี่ฟังนะ แกไม่มีทางเห็นอาชนามั่นได้หรอกนะ ผมรู้พ่อ แต่ว่าผมต้องไป ผมมีเหตุผลที่ผมจะไป แต่ลูก
พ่อคะให้มานะไปเถอะนะ มานะ อาชนาขอให้เธอไปใช่ไหมล่ะ อาชนาจะไม่ยอมมั่นถ้าเธอไม่ยอมไปงาน อาชนาพูดแบบนั้นไว้ใช่ไหม แล้วพอเธอได้ยิน เธอ เธอก็เลยใจอ่อนสินะ
เลิกพูดถึงอาชนาก่อนเถอะ แล้วตอบฉันมาสิว่า เธอเคยลืมซาชินของเธอได้บ้างหรือเปล่า มานับนี่แกเออพ่อเดี๋ยวก่อน บอกมาสิ ซาชินที่ตายไปแล้ว เธอเคยลืมซาชินได้ไหม ความรักของเขากับเธอเธอลืมได้ไหม ไม่ละสิ เพราะเธอรักกันอย่างสุดหัวใจเหมือนกับที่ฉันรักอาชนา เราช่วยให้แต่ละฝ่ายเดินหน้าต่อในชีวิตก็แค่นั้น อาชนายอมแต่งงานใหม่เพราะฉันและเพราะเธอ ฉันมีหน้าที่ ที่ฉันต้องไปช่วยอาชนาและเป็นกำลังใจให้เขา ฉันจะไปสนับสนุนให้อาชนา เดินหน้าต่อ ในชีวิตของเขา ไปเป็นกำลังใจให้กันและกันก็แค่นั้นเอง ผมรู้นะพ่อว่าความสัมพันธ์ของเรามันสำคัญแค่ไหน ผมจะไม่ยอมให้ใครโดนผลกระทบกับการกระทำของผม ผมจะต้องไปที่นั่นกับอนาคตภรรยาของผม
เอานี่อาทิตย์ทำไมวันนี้กลับบ้านเร็วจังเลย
เอาพี่มันจู พี่วิโนตมาค่ะ เข้ามานั่งก่อนสิคะพี่
อืม สบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะแม่แม่ล่ะ
เอามามามาแม่สบายดีมานั่งก่อนเร็ว
สบายดีไหมสบายดี
แล้วทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะฮะ
เราไปเชิญทุกคนนะครับ
อืม
อาจจะฉุกละหุกไปหน่อยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากจนเราเออ คือ <laughs> อาชูจะมั่นวันนี้
ฮะ
เราอยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่ง ของงานมั่นนี้ด้วยนะครับ
ใช่แม่ฟังนะแม่ไม่ต้องอ้างเลยนะ
เออ
ไปกันให้หมดเลย
เออได้ได้โอเคไปก็ไป แต่บอกมาหน่อยสิฝ่ายชายคือใครเขาทำงานอะไรเหรอ
เออเขาชื่อเจวานรานเนนะแม่ เออคือเออเขาทำงานในโรงงานของอาชูค่ะ เขาเป็นผู้จัดการนะ อาจิตก็รู้จักเขาดี นี่รู้ไหมครอบครัวเขาดีมากเลยนะ
อืม
เราทุกคนก็เลยคิดว่าเขาน่ะจะดูแลอาชนาได้ดี
ดีแล้วเราทุกคนจะไปเอ่อ ร่วมงานด้วยนะ
ขอโทษทีนะวินอต แต่ฉันไปไม่ได้หรอก เพราะฉันทนเห็นอาชนามั่นกับคนอื่นไม่ได้นะ วินอตนายก็รู้ดี อาชนาไม่มีทางรักใครได้อีกนอกจากมาน้ำทำไมนายต้องบังคับให้น้องตัวเองแต่งงานกับคนอื่นแบบนี้ด้วยเพราะว่าเราต้องเดินหน้าต่อทุกคนนะ อาจิตเรารู้ว่าทุกคนเดินหน้าต่อแต่อาชูยังไม่ยอม อาชูต้องเดินหน้าต่อในชีวิต อาจิตนายเป็นญาติที่สนิทของฉัน ฉันจะรู้สึกแย่ถ้านายไม่ไป
อาจิต พี่วิโนดพูดถูกนะ เธอเป็นน้องเขยของพี่เขา งานใหญ่แบบนี้จะเกิดขึ้นทั้งที ยังไงเธอก็ต้องไปนะ
ก็ได้วินอต ถ้าจะนับญาติเออ นับญาติแบบนี้ ฉันไปก็ได้ แต่ว่าฉันขอบอกไว้เลยว่าฉันเข้าใจดี อาชนาเนี่ยฝืนมั่น ฉันรู้ดีในฐานะพี่ชายของอาชนา นายจะต้องหยุดให้อาชนา ทำเรื่องแบบนี้นะนายต้องหยุดเธอ ถ้าเป็นฉันฉันจะทำแบบนั้นเหมือนกันอาจิต ไม่มีใครในครอบครัวบังคับอาชูเด็ดขาด อาชูตัดสินใจเอง ผมจะรอทุกคนที่งานนะ ขอให้ทุกคนโชคดีและก็ไปให้พรน้องสาวผมด้วยนะ
โอเคแม่เอาไว้เจอกันนะอย่าลืมไปละ
อืมโอเค อืม มันจู